เอาเริ่มเลย
ให้ป๋าแล่นก่อนก็ได้ รุ่น เอาเริ่ม เริ่ม
เอาเสื้อก็ไม่มีแล้วครับวันนี้
สกอร์สูง โอ้โห น่าเริ่มเซฟเลย
นี่ครับ
เฮ้ย ครับ มา มา
มึงเจอกูพากย์แน่มึง ลูนี่มึงเล่นกูแล้ว
โอ้ ลูนี่บังลูกนั้นดีเลย บังเลย โอบเลย
ส่งเขาสอบมาอยู่กับลูนี่เนี่ย
ได้ยินแต่เสียงฮ้องป๊อกแค่เดียว เจิดเข้าป่าเลย
ตั้งใจเล่นนะลูนี่ โอ้ เล่นดีเลยวะ
โอ้ ดูดิ
เฮ้ย
โอ้ย แมนยูต้องซื้อแล้วนะ แมนยูต้องซื้อแล้ว
โอ้ย เปิดแม่นเลยวะ
ระยะไกล ระยะไกลได้เบิดเลย
โอ้ ธรรมดาครับ
ทั้งภาคพื้นดินทั้งอากาศเก็บเรียบเลย ไอ้นี่ก็เอาอยู่แม่นวะ งวดละ 10 20 บาทอยู่แม่นวะ
ลูกนี้เอิ้นเอาบอลไปเพื่อน โอ้ย นิ่งเลยวะ ส่งบอลกับเก๋าอย่างนี้ ถ้าส่งบอลนะ
โอ้ เอา เอา เอาแม่ เท้าคู่ สู่เท้าคู่ต่อสู้
โอ้ นิ่งเด้อวะ พร้อมถามเวลารุ่น ถ้าเขาแทนไอ้รุ่นนี่ โอ้ยวะ
นิดเดียว นิดเดียว
ดีดีละ
เจเนี่ยรถด่วนนะเนี่ย
บอลถึงคนหนึ่งถึงแล้วครับนี่ เมสซี่เจ
เสียงเร็วกว่าแสง เฮ้ย แสงเร็วกว่าเสียง
โอ้ยวะ
ลูกขยับเนี่ย โอ้พี่ซีเจโอ้โห
โอ้ตัวจบสกอร์ไหมเปิดในพี่มิ้นน่ะนะ
เอาพี่เบี้ยวจัดการจึ๊กโอ้ ยาวไว้เออ เอาเย็บเลย โอ้โห โอ้เท่าสู้เท่ามันเปิดบอลได้ไหม โอ้เจ๊คือบ้างครับเดี๋ยววะ
เจ๊พักอกลง โอ้เงียบบอกเลยว่ะเห็นยังไงวะก็แน่นอนเลยว่ะ
โอ้อีกแล้ว
เออนะบอลลูนี่ เบาเว้ยวะ
โอ้เอาลงหนึ่งยิง
หลังเขา บู๊ยวะลูกนี้นะ เฮ้ย
โอ้ บึ้มโอ้ย โอ้ยตายบ่มา ต้องการพยาบาลดีบ่ โอ้โห
เจ๊ยิงหมดละ
โอ้ย เออ
ไปช่วยน้องไปช่วยน้อง บอยวะ บอยวะลูกเนี้ย ก็เหนือจันเลยวะ กองหน้าไอายเลยได้มั้งขนาด โอ้แต่เราดักมันยิงเลยเนี่ยคือเหตุการณ์เลยวะ
หากันมาสมไปจังคุณ ก็ได้แนวมัน
จิตใจว่าดีครับมันนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
โอ้ยแม่เพิ่งมานะครับ หัวหน้าต้องมาตีตีไปโดดออกจอกเรื่องแล้ว เป็นต่อ21วันนี้
เอาลูกนักมวยนะ
เอาเขาได้เขาได้เขา ปาด เป้าเป้าเป้า
ต่อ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  ขาอ่อนเฉย มาแล้ว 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 เออ โยกยิง ตึ้ม
โบ้ยวะ
ตึ้ม โอ้ย ดอก โอ้ แบบสะสมเลยเว้ย สองลูกนี้ เออ
นั่นๆ มาแล้วเพื่อน
อุ้ย
บอด
มามันจับบ้าง นายท่าทั้งต่างเนาะ ปาเสิร์ชเอานะ ปาเสิร์ชเอานะ
โอ้ย ถาม เหลียวฮอด เหลียวเบิ่งเวลาเลยนักมวยอะ
ไปหันมาเลย
7 นาทีแล้ว
โอ้โห โอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่
ยังไม่ออกครับ
โอ้ย ไม่ใช่เกมนะ ไปฝึกอยู่ทะเลทรายมาบ่ คือแข็งแกร่งเลยวะ
เขาขากันดีๆ ว่าสองคนนี่ไหม
เอา ถ้านู้นเจ็บเหรอ ไม่ไหวแล้ว
7 นาทีแล้ว 8 นาทีแล้วครับ 7 นาที 56
เดี๋ยวจะให้รุ่นลงใหม่
ครับ น้องรุ่นครับ น้องรุ่นบ้างนะ
แอบเตรียมตัวเลย
ยิง
2 นาที
ตามเมียปะครับ <laughs> โอ้ เงิน โอ้ย 8 นาทีครึ่งครับ โอ้
เตะมุม เตะมุม
8 นาทีครึ่ง เหลือนาทีครึ่ง
นักน่วงเดี๋ยววะ
เดี๋ยวหาพี่เลี้ยงแล้วครับนะ
ตาเหลียกไปทางฟ้าแล้ว หาเบิ่ง
อดเอาลูกพ่อ อดเอา
มก โอ้ย เกือบ เกือบ โอ้โห มือประตู
ว่าเป็นเล่นเก่งหลายตำแหน่งเลยนะ
โอ้ ลูกนี่บ่ผ่านเลยว่ะ
เหลือนาทีเดียว ลูกขึ้นไหมเพื่อน
เฮ้ย เรียบร้อย โอ้ โอ้โห
ปายิง
เฮ้ย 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 โอ้โห
เหลือ 30 วิ 30 วิแล้วลูก
หมดเวลาปุ๊บเลยนะ ถ้าหมดเนี่ยมันจับไปเลยนะ สวย อารมณ์อยู่คนเดียว โอ้โห สุดยอดป๋า
โอ้ คือนิ่งนะวะ
หมดเวลา
เจเล่มึงละ
โอ้โห โต๊ะ โต๊ะ โต๊ะ
เหลือ 5 วินาที
เหลือ 5 วินาที บึ้ม บึ้มไป
เอาให้โอกาส ให้โอกาสลูกเดียว
หมดยัง
หมดเวลา
หมดเวลา หมดเวลา อ้าว รุ่นเขาต่อเลย